อ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู เมล็ด ที่ผมใช้วิธีการ ปลูกแบบใหม่ครับ คือเมื่อก่อนผมจะแช่น้ำแล้วก็ใส่เข้าไปใน ถังแบบนั้น แต่วันนี้ ไม่ครับผมใส่นี่เลย หยอดลงแทน เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าเมื่อก่อนปลูกใส่กระบะแล้วมันแยกออกมาจะทำให้ต้นยืดเจอแสงยืดใช่ไหมครับ ผมก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ลองทดสอบดู คือเอาดินใส่ถุงดำนี่แหละใส่ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วผมก็หยอดเลย นะฮะหยอดแบบนี้ มันก็งอกแล้ว ก็งอกดีเหมือนกันนะงอกเลย ผมแช่เมล็ดไว้ก่อน1คืน นะครับ แช่เสร็จแล้วก็เอาพีทมอสโรย พีทมอสโรยก่อนพีทมอสโรยเสร็จปุ๊บ ก็เม็ดนะ เม็ดวางเลย วางใส่ พอวางใส่เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆเอาพีทมอสโรยตามวิธี หลังจากนั้นก็ใช้เนี่ยฮะทำแบบนี้เลย ทำมาดู เนี่ยผมใช้ถุงพลาสติกนี่แหละ นะครับ ปิดไว้อย่างเงี้ย นี่เลยเดี๋ยวทำให้ดูนะผมมาลึกเนี่ยพอปิดไว้เงี้ย เนี่ย เอาพลาสติกคลุมไว้เงี้ย2 วัน นะครับ พลาสติกคลุมไว้วันนี้2 วันแล้วผมมาเปิดดู พอดีไม่ได้ถ่ายวีดีโอช่วงแรกเนี่ยฮะมันก็ทยอยงอกแล้ว งอกเยอะด้วยนะ งอกแทบทุกหลุมเลย วิธีนี้ก็ง่ายคือมันจะเติมดินที่หลังได้ง่ายเพราะถ้าเกิดไอตัวที่เก่าที่ผมทำมันจะต้องประคองต้น มันล้มมันก็ต้องเปลี่ยนดินอีกรอบหนึ่ง แต่วิธีนี้จบในขั้นตอนนี้เลยน่าจะได้อยู่นะ สังเกตดูแล้วนะ ฮะ งอกเต็มเลย ว่าปลูกแบบนี้ก็นะมันจะง่ายดีไม่ต้องหลายขั้นตอนนะเนี่ยงอกหมดแล้วเนี่ยเอาพิษมอสใส่ยังไงก็งอก นี่ แสดงว่าเม็ดที่เอามาก็คุณภาพดีอยู่ นะฮะ งอกแล้วเนี่ยอันนี้โตแล้วเนี่ย ไอ้ตั้งเลย แล้วก็จะค่อยๆเติมดินเหมือนที่เพื่อนบอก นะครับก็ทยอยทำ ผมก็ทดลองดูอันไหนที่มันใช้ได้ก็ แจ้งเพื่อนแหละ ลองวิธีการนี้ดูใช้ได้ครับ จะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆดูการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าทดลองปลูกแบบไหนได้บ้าง อันนี้ปลูกแบบนี้ก็งอกถ้าเกิดจะให้ดีกว่านี้เพื่อนๆก็ ใส่ดินสักครึ่งถุงก็พอ ใส่ครึ่งถุงแล้วก็โรยหน้าด้วยพีทมอสนะครับใส่ครึ่งถุงโรยหน้าด้วยพีทมอสแล้วก็ ค่อยๆเติมดินเอา เห็นไหมอันนั้นโตเร็วเลยนะ ครับพุ่งเลย ก็คือนี่แหละ กำลังงอกบางอันก็ยังไม่งอกนะ แต่ส่วนมากงอกเยอะเลย ผมใส่2 เม็ด เผื่อไม่งอก แต่ดูแล้วงอกมา2 เม็ดเลย นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับผม สวัสดีครับ